ทางรัฐบาลเกาหลีใต้อาจทำโพลสำรวจความคิดเห็นว่าสมาชิกวง BTS ควรได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหารหรือไม่ หลังจากประเด็นนี้เป็นที่ถกเถียงกันในแดนกิมจิอย่างมาก เพราะจินสมาชิกที่อายุมากที่สุดของวง BTS ถึงเกณฑ์ต้องรับใช้ชาติภายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ด้านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเกาหลีมีคำสั่งให้ฝ่ายนิติบัญญัติดำเนินการเรื่องผลสำรวจนี้โดยเร็วที่สุด และย้ำอีกว่านอกจากผลสำรวจดังกล่าวแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆทั้งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และภาพรวมอื่นๆที่จะนำมาใช้พิจารณายกเว้นการเข้ากรมของสมาชิกวง BTS ร่วมด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวก็ก่อให้เกิดกระแสดราม่าจนทางกระทรวงต้องออกมาชี้แจงว่ารัฐมนตรีมีคำสั่งให้พิจารณาถึงความจำเป็นมากกว่าจะเร่งรัดให้รีบทำโพลสำรวจความคิดเห็นทันทีที่สำคัญหากต้องมีการสำรวจความคิดเห็นจริงๆก็จะมอบหมายให้องค์กรที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้เพื่อให้ได้ผลสำรวจที่เป็นกลางอย่างแท้จริงทั้งนี้ช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีบริษัทเอกชนทำโพลสำรวจว่าสมาชิกวง BTS ควรได้รับการยกเว้นการรับใช้ชาติหรือไม่ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการที่ BTS ไม่ต้องเกณฑ์ทหารอีกด้วย